ที่ 26แต่ว่าเราก็สิไปในรูปแบบใหม่เรานี่แหละแต่ว่ามันก็บ่ได้เล่นแจ้งหรือเต็มรูปแบบอยู่แล้วแม่นบ่
อายมาแล้ว เรามีงานแรกคือ 26
27 เราก็กลับมาเปิดวงอยู่บ้าน
กันยายน
คันเปิด 25จั่งซี้ข้อยก็ย้านเราเตรียมตัวบ่ทันจั่งซี้แหมถึง 27มันก็ได้มาจัดบุญวัดใส่วางศิลาฤกษ์โบสถ์ใส่แล้วก็เลยเอากลับมา
แล้ว 27 มาเปิดวง มัน
เปิดอยู่บ้านเราคือเก่า27แต่ว่าไปเล่น เป็นเฉพาะกิจก่อน26
ถึงเที่ยงคืน
เดี๋ยวอ้ายโทรหาเขาก่อนว่าเขามีบ่
เราก็จะซ้อมรำนะคะ สมาชิกก็ มากันแล้วพี่วาก็มาแล้ว เดี๋ยวเราต่อเครื่องเสียงเราก็ซ้อมรำต่อค่ะทุกคน เช้าวันนี้แดดยังไม่ออกเลย เป็นสีเอา
อาจารย์ก่อนมาฮอดก่อนบ้านหนองอู
มาฮอดก่อน เพราะว่านั่น
อาจารย์ก็มาแล้วค่ะ
เราบอกว่ามาถ่าเลยระหว่างสิ สมมติว่าเราไปงานบักโคน พระ
<laughs>